สีวลีจะมหาเทโรเทวตานาร a p u c h i โสระหูปัจจญาทิมหีอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเทโรยักขาเทวพิปูโตโสระโหปัจญยาทิมหีอหังวันทามิตังสทาสีวลีเทระคูนังเอตังสวัตติลาพังพวันตุเม สีวลีจะมหาเทโรเทวตาดารปูชิโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสะทาสีวลีจะมหาเทโรยักขาเทวาบิปูโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสะทา สีวลีเทระคูนังเอตังสวัตติลาพังภวันตุเมสีวลีจะมหาเทโรเทวตานาระปูชิโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเทโรยักขเทวาบิปูโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสทา สีวลีเทระคูนังเอตังสวัตติลาพังภวันตุเมสีวลีจะมหาเทโรเทวตานาระรู p ิ c h โ t โสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเทโรยักขาเทวาบิปูโตโสระหปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสทา สีวลีเทระคูนังเอตังสวัตติลาพังภวันตุเมสีวลีจะมหาเทโรเทวตานาระปูชิโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสะทาสีวลีจะมหาเทโรยาักขาเทวาพิปูโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสะทา สีวลีเทระคูนังเอตังสวัตติลาพังภวันตุเมสีวลีจะมหาเทโรเทวตานาร a p u c h โ t สระหูปัจจยาทิมหีอหังวันธามิตังสทาสีวลีจะมหาเทโรยักขเทวาบิปูโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันธามิตังสทา สีวลีเทระคูนังเอตังสวัตติลาพังภวันตุเมสีวลีจะมหาเทโรเทวตาน a ร a p u c h i โ o สระหูปัจจยาทิมหีอหังวันธามิตังสะทาสีวลีจะมหาเทโรยักขเทวาบิปูโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันธามิตังส,ส,ทาาทสะาท,งทา สีวลีเทระคูนังเอตังสวัตติลาพังภวันตุเมสีวลีจะมหาเทโรเทวตาน a ร a p u c h i โสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสะทาสีวลีจะมหาเทโรยาักขาเทวาบิปูโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสะทา สีวลีเทระคูนังเอตังสวัตติลาพังภวันตุเมสีวลีจะมหาเทโรเทวตาน a ระปูชิโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเทโรยักขาเทวาปิปูโตโสระหูปัจจยาทิมหีอหังวันทามิตังสทา สีวลีเทระคูณังเอตังสวัตติลาพังพวันตุเม